สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ส่งมอบรถกระบะดั้มนะครับผม เดี๋ยวรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ คันนี้หลายวันแล้วไม่ได้รีวิวให้ดูนะฮะ เพราะว่ายังดำเนินการเรื่องเอ่อสสลับป้ายแล้วก็จดทะเบียนอยู่นะครับผม พอดีลูกค้าต้องการใช้รถแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ เอาไปใช้ก่อนนะครับผม นี่ช่างยุทธนะครับผม วันนี้มากับช่างยุทธนะครับ แล้วก็มีนั่นนะฮะอีกคนหนึ่งฮะ เอ่อเอ่อแถวบ้านเรียกไอ้เปล่าเปล่านะครับผมตะเขียว ไหน มินิเฮิร์ตหน่อย ฮะ เฮ้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวรอคุณลูกค้ามาแล้วก็ test ด้วยกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับ เอ่อ เป็นรถที่ลูกค้าซื้อจากทางเราเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ จริงๆ คันนี้มันเป็นที่เคยหลาย ๆ ลงคลิปให้ดูนะฮะ ตั้งแต่เริ่มทำเลยนะครับ ไปไล่ดูกันเอานะครับผม คันนี้นะฮะ ก็ลูกค้าซื้อผมเลยทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นซื้อเราทั้งคันให้เราทำสีจดทะเบียนทุกอย่างโอนเรียบร้อยหมดนะครับผม อ่า คันนี้เป็นรถผมเองนะฮะ แล้วก็ลูกค้าสั่งต่อดั้มสเปคเอ่อมาตรฐานนะครับทั่วไปนะครับ ไว้ขนดินขนข้าวขนไว้บรรทุกทั่วไปนะครับผมทรงมาตรฐานนะฮะสีสันสีตัวนี้เป็นสีที่ผมผสมนะครับ เป็นสียี่ห้อโครแม็กนะฮะแพงมากนะครับ แล้ว <laughs> พอดีลูกค้ามาถึงอยากได้สีนี้ ก็เลยว่าจริงๆจะไม่ได้ให้สีนี้นะครับ เพราะว่ามันแพงผมผสมมาก็หลายพันแล้วนะครับสี่พันห้าพันแล้วครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรให้ลูกค้าไปนะครับ ไม่เป็นไรโอเค สวยงามนะครับ อ่าคันนี้ก็เอ่อป้ายทะเบียนประมูลนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายของผมเองนะฮะผมไม่ได้ใส่ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพอจดทะเบียนแล้วผมเอาออกคืนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเดี๋ยวผมจะสลับออกนะครับ แล้วก็เอาเลขใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ให้ลูกค้านะเอ่อรถคันนี้นะครับ Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ เครื่อง สองพันห้า สองพันห้าร้อย ดี ไอ นะครับ Direct Injection Direct Injection เทคโนโลยีระดับทองของ Isuzu นะครับผม สุดยอดรถประหยัดน้ำมันนะครับ แม่งประหยัดจริงนะครับ ยอมเลยนะครับ Isuzu ที่มาเล่น Isuzu เพราะมันประหยัดนะครับ ทีนี้ตัวนี้ผมเป็นรถใช้งานเองนะครับ ก็ผมได้ใส่เทอร์โบนะฮะ เทอร์โบก็ไม่ใช่ว่าของแต่งนะครับ ผมยกของเดิมๆนะครับ เครื่องตัวเดียวกันแหละนะครับ ยกของเดิมๆนะครับ ของ ดี แม็ก สามพัน พอร์ตโต ยกใส่เข้าไปเลยนะฮะ ท่อไอเสียสแตนเลส คือทำสเต็ปใช้เองอะครับ ผมซื้อรถมาคันนี้มากระปุก power ใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างยุทธเปิดฝากระโปรงให้หน่อย กระปุก power นะครับ เปลี่ยนใหม่ ระบบ power เปลี่ยนใหม่ ช่วงล่างใหม่ แอร์ใหม่ คอมแอร์ใหม่ แผงแอร์ใหม่ สายแอร์ใหม่ แล้วก็ คือระบบแอร์ครับ ขึ้นชื่อว่าระบบแอร์นี่คือ ขึ้นชื่อว่าระบบแอร์นี่คือใหม่ นะครับ ขึ้นชื่อว่าระบบแอร์นี่คือใหม่ทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมแอร์สายแอร์นะครับเนี่ย แผงแอร์แผงแอร์นี่เป็นแผงลามิเนตรุ่นใหม่เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพวก dryer แอร์แอร์อะไรคือระบบแอร์ใหม่หมด ของใหม่เลยนะครับ เนี่ย ปั๊ม power ใหม่กระปุกล่างใหม่ แห้งๆเลยนะครับ คือแห้งๆตามสภาพเลยนะครับ เครื่องดีเทอร์โบแจ่มเลยแรงดี ประหยัดน้ำมันผมขับผมติดใจมาก ประหยัดน้ำมันผมเคยขับแต่รถคันใหญ่ๆนะครับ บ้านผมมีแต่เครื่องสี่พันเอ้ยไม่ใช่สี่พันเอ่อสามพันอย่างเงี้ยสามพันหนึ่งอย่างเงี้ยขับเปลือง พอมาใช้นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อ่าโอเคอ่ะสยศปิด ดูรอบๆนะครับ รอบๆก็จะเป็นแดดมันแรงนะครับ ถ้าไปถ่ายฝั่งนู้นมันย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็น คันนี้ก็สเปคเอ่อตัวไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวถูกที่สุดเลยนะครับ ติดไปเลยตึ้งเออตัวนี้สเปคถูกที่สุดเลยนะครับ ถูกที่สุดของรถดั้มเลย เพราะว่าไม่ได้มีอะไรเลยเพลาลอยไม่มีอะไรไม่มียางไม่มีล้อไม่มีคือรถเนี่ยเดิมๆยังไงก็เอาอย่างนั้น ติดดั้มทำสีจดทะเบียนดามคัสซี อ่าตัวแหนบผมเสริมแหนบให้นะครับ ผมแถมไปนะครับ ซื้อรถทั้งคันแล้วไม่เป็นไรแถมให้กันไป แต่ก็แหนบนี้ก็สำหรับรองรับสามตันนะครับ ไม่เกินสี่ตันนะ ได้สบายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้ามานะฮะวันนี้ ก็จะตักดินใส่แล้วก็ให้ลูกค้าลองเองเช็คเองเลยนะครับผม โลโก้นี้การันตีนะครับ อัดจาระบีเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดจาระบีเสร็จนะครับ เช็ค นะครับ มีการเช็คน็อตทุกตัวนะฮะ รอยเชื่อมนะครับ สวยๆ สีสันก็โอเค ใช้ได้นะฮะ ไฟท้ายเป็นแบบเรา บังโคลนเป็นแบบเรา ผมใช้ไฟท้ายตั้งแต่นี้ ผมใช้ไฟท้ายตัวนี้ตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่แรกนะครับ ยันทุกวันนี้นะครับผมนะไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ มีผมนะครับที่ใช้ เพราะว่าผมนำนำเข้ามาเองเลยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ผมให้บริษัทเอ่อเรโน่ประเทศไทยนะครับนำเข้ามาให้ อ่า มันก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็ถ่ายบ่อยแล้วแหละเรื่องรอยเชื่อมเรื่องการเชื่อมอะไรนะครับ เชื่อมเต็มอยู่แล้วนะครับนะ นะครับ แผงข้างม้วนหัวม้วนท้ายเชื่อมเต็มตลอดแนวตะเข็บนะครับ ไม่มีสีโป๊นะฮะ ไม่มีสีโป๊นะครับ เนี่ยตะเข็บเนี่ยเนี่ยตะเข็บรอบอัดหมดแน่นหมด พื้นอัดแน่นหมดนะครับ ไปทะเบียนไฟสองไฟทะเบียนทุกอย่างมีหมด ไฟติดหมด นี่นะครับ ให้ดูโดยรอบบังโคลนบังโคลนสเตนเลสนะครับ บังโคลนนี่เป็นบังโคลนสเตนเลสนะ เป็นบังโคลนสเตนเลสพอดีผมใส่กะไว้แบบพอใส่เพลาลอยใส่อะไร มันก็จะยื่นออกมาหน่อยคือเป๊ะสวยเลย แต่ว่า <laughs> ขายไปก่อน <laughs> ก็เลยยังไม่ถึงเพลาลอย นะครับ ตอนแรกจะใช้เองจะจัดเต็มครับ แต่ว่าขายไปก็ไม่เป็นไร ขายไปเถอะนะครับ ให้ลูกค้าเอาไปใช้นะครับ ขนเงินขนทองรถดีๆนะฮะ เนี่ยนะครับ สีสัน ตัวนี้จริงๆเราให้ตามสภาพนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้แต่พอดีมาเปิดมันคือมันดูรถอ่ะมันดูแล้วมัน มันดูแล้วมันไม่ค่อยแบบ เฮ้ยสีดำอ่ะมันไม่สวยก็เลยเปลี่ยนเลนให้ใหม่อันนี้ของของชุบนะฮะอันนี้คือเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เนี่ยเปลี่ยนใหม่เลยซ้ายขวาของใหม่ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะ ดูภายในนะครับ นะฮะภายในนี่ มันเป็นรถผมใช้เองครับก็ภายในก็ค่อนข้างที่จะสะอาดหน่อยเพราะว่าผมใช้เองเนาะขับเอง ผมไม่ชอบฝุ่นปิดกระจกตลอดไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เคยเปิดนะครับแอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ อ๋อลูกค้าโทรมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับลูกค้าหน่อยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขานี้ พาออกจากบ้านแล้ว
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมรอที่อู่ครับ
อ่า ไอ้เรื่องค่าที่ค้างอ่ะต้องจ่ายเท่าไหร่อีกไหมอันนี้ออกจากบ้านเดี๋ยว มาไกลเดี๋ยวก็ไม่มีตังค์
อ๋อ
นะเอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อโอเคครับเพิ่งคุยกับลูกค้าจบนะครับพอดีลูกค้าออกมาแล้วบอกว่าจะ คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะกดเงินมาเลยนะครับ โอเคคุยยอดเรียบร้อยแล้วก็โอเคครับ งานของผมนี่ไม่ได้จ่ายเงินเต็มนะครับมัดจำแค่นิดหน่อยเราก็ทำให้จนจบแล้วก็คอยเอาเงินมาจ่ายทีเดียวเลยนะครับไม่ได้ว่าเก็บเต็มแล้วก็มาทำนะครับ ภายในนะฮะเนี่ยเบาะ ตามสภาพนะครับผมผมขายรถตามสภาพนะครับลูกค้าต้องมาดูรถมาถ้าลูกค้าว่าโอเคดูรถแล้วโอเคลูกค้าก็คอยซื้อนะครับบางทีบางอย่างมันมันไม่ได้แบบสวยปิ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันความพอใจคนเรามันไม่เหมือนกัน นะครับ อ่าอย่างคันนี้อ่า ดูครับคันนี้ความสะอาด ผมใช้รถก็ประมาณนี้นะครับ ไอตัวมือมือเปิดผมยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวมันจะมีมือเปิดไอตัวที่เป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็ก นะฮะพอดีมันอยู่บ้านในเมืองผมยังไม่ได้เอามาเดี๋ยวลูกค้าไปใช้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็กลับมาอยู่แล้วแหละ นะครับกลับมาเอาทะเบียนเอาเล่มก็ ก็คอยมาใส่นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้นะตัวนี้ เพราะว่าผมใช้ผมไม่ได้เปิดอยู่แล้วผมอย่างเงี้ยเปิดแอร์นะครับเนี่ย แอร์ใหม่ๆเย็นๆ เกะเกะใช้ได้หมด ส่วนใหญ่ทีบอาร์เกะชอบเสีย ผมซื้อรถเขามาก็ โอเคมีเกียร์วัดบูทนะครับผมให้ไปเลยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ สตาร์ทดีกว่า ชึ่งเดียวติดนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับบอกเลย เทอร์โบหวานหวาน ออกแนววัยรุ่นนิดนึงนะฮะวัยรุ่นนิดนึง พวกซีนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมมัน ฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้สวยกริบนะครับของเก่าติดรถมา เปลี่ยนก็ดีนะแต่ขายราคานี้ตามสภาพนะครับ ก็พอได้ ดูภายใน รถใช้เองนะครับ ครบอ่ะ ครบทุกตัว ไม่มีรูโบไม่มีรอยเจาะนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยใช้เอง รถซื้อมาส่วนใหญ่มันไม่ค่อยครบนะครับ อันนี้ผมใช้เองผมก็ไปซื้อมาใส่ให้มันเดิมๆครบๆผมชอบแบบรถเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ เขียวดับ เฟรมนะครับ ไม้สวยๆ ดับเครื่องเลย โอเคเดี๋ยวรอลูกค้ามานะครับ ตลับเม็ดตลับเม็ดเดี๋ยวประยุทธ์ เราดับเครื่องนะครับเพื่อยกให้ดูนะครับเพื่อทดสอบว่าแบตเตอรี่เดิมๆโดยไม่ต้องพึ่งไดชาร์จสามารถยกได้เร็วและดีขนาดนี้นะครับถ้าสตาร์ทเครื่องนะครับก็จะยกเร็วยกแรงดีกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้ลองให้ดูนะครับ ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ เจ้าของรถนะครับเป็นคนทดสอบเองเลยนะครับผมและบอกวิธีการใช้งานครับ
โอ้เขาเนี่ยแล้วก็ถอยไปเนี่ย
เอ่อพอดีลูกค้าลองเองนะครับ ยัง ยังยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ลองลองดูเอานะครับผมเดี๋ยวก็ใช้เป็นนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าขับเองใช้เองนะครับ ยกเทให้สุดแล้วค่อยๆเดินก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอดีลูกค้ายังยังไม่ค่อยเป็นนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถนัดแล้วครับ เดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็เป็นแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับผมเอ่อท่านลูกค้ามีรถเกี่ยวนะครับ ตั้งหลายคันนะครับ เอาไปใช้กับฤดูขนข้าวปีนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับลูกค้าขอบคุณครับ